สวัสดีครับผมจิมมี่อารามบอยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel จิมมี่อารามบอยนะครับ การเดินทางครั้งนี้นะฮะเป็นการเดินทางไปวิ่งนะครับ โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ระยะทางนะครับในการเดินทางของผมนะครับ ประมาณ ห้าสิบสอง กิโลนะครับ จากบ้านผมไปอำเภอบ้านไร่นะครับ เพื่อที่จะไปงานวิ่งนะครับแน่นอนนะครับผม ระยะทางมันไม่ได้ขี่ไกลเหมือนรถน้ำมันนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันสามารถพาผมไปได้นะครับ บางคนนะครับอาจกลัวว่าการเดินทางแบบนี้มันอาจจะได้ไม่ไกลนะครับ แต่ผมรับประกันได้เลยว่า บ้านไหนมีไฟฟ้า อย่าไปกลัวนะครับ ขอเข้าไปชาร์จได้นะครับ ถ้าเขาไม่ให้ชาร์จ เราก็ไปหาบ้านอื่นชาร์จนะครับ ผมมองว่าสถานีชาร์จตอนนี้มันไม่มีนะฮะ แต่บ้านคนมีนะครับ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเวลาไฟหมดนะครับ บางคนอาจจะกลัวว่าเราจะหาที่ชาร์จที่ไหน การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการเดินทางที่สร้างมิตรภาพนะฮะ เวลาเราแบตหมดอะไรหมดเนี่ย เราจะต้องไปทำการผูกมิตรนะฮะ กับคนที่เราจะต้องไปขอเขาชาร์จนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องโดนปฏิเสธมั่ง โดนอะไรต่างๆนานานะครับ สำหรับ งานวิ่งครั้งนี้นะครับ ผมก็วิ่งจบที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ระยะทางก็ไม่เท่าไหร่นะครับ วิ่งตอนเช้าๆ อากาศเช้าๆ เย็นสบายนะครับ ที่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายบรรยากาศ งาน โดยรอบนะนิดๆ แล้วก็มากินข้าวกันที่ ตัวอำเภอ บ้านไร่นะครับ ในตลาดนะครับ เลยมานิดนึงนะครับ จากงานวิ่งนะครับ ก็มากินข้าวกับ พวกเพื่อนๆนะครับ จะมีคน ที่วิ่งมากินข้าวเยอะแยะนะฮะ วิ่งเสร็จเขาก็มากินนะฮะ ถือว่าได้เที่ยวไปในตัวนะครับ อันนี้คือก่อน ก่อนปีใหม่นะครับ ที่มาวิ่งกัน หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำการขับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพื่อที่จะกลับไปที่บ้านนะครับ ไปที่บ้านพี่ชายนะครับ ที่ อยู่ห่างออกไปประมาณสัก ยี่สิบห้า กิโลได้นะครับ จากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า การขี่ไปกลับนี่ถือว่า ระยะทางไม่น้อยเลยนะครับ ก็ประมาณ หกสิบ กิโลได้นะ เพราะว่าหนึ่งเลยผมขี่มาที่งานวิ่งแล้วก็ขี่ไปอีกนะฮะ ระยะทางก็น่าจะประมาณ หกสิบ กิโลได้นะครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ นี่คือการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับใครนะที่อยากจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้านะครับ ผมแนะนำเลยครับว่า ควรซื้อเถอะครับ แน่นอนว่าใครจะบอกว่า เฮ้ยคุณบ้าหรือเปล่า ที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาขับ แล้วเวลาแบตหมดจะทำยังไง ชาร์จที่ไหน คุณเห็น เสาไฟฟ้าหรือเปล่า นั่นแหละครับ คือที่ชาร์จของผม ผมก็ได้แต่บอกไปแบบนี้นะฮะ บ้านไหนมีไฟฟ้า ก็ ชาร์จได้บ้านนั้นนะฮะ ถ้าเขาไม่ให้ชาร์จ เราก็หาบ้านอื่นชาร์จ สำหรับนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง โดยรถไฟฟ้านะครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ของผม <coughs> เสร็จแล้วไอติมอ่ะ
อืม กินข้าวแล้ว
อืม สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเข้าป่าหา น้ำตก บ้านดงกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า สำหรับนี้ก็คือของแถมนะครับ ที่ผมได้ เดินเข้าป่าไปเพื่อที่จะไปดูน้ำตกนะฮะ ที่เนี่ย มันเป็นน้ำตกที่ น้อยคนที่จะมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าน้อยคนที่จะรู้นะครับว่ามีน้ำตกอยู่ที่นี่นะครับ แล้วน้ำตกมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็น น้ำตกที่ มันมีหลายจุดนะครับ ที่ผมไปเนี่ยมันเป็นจุดที่ แค่จุดที่สามนะฮะมันมีทั้งทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ อันนี้คือแค่จุดที่สาม มันจะต้องเดินขึ้นไปอีกมันมันทางมันยากลำบากนะฮะ สิ่งที่ผมเดินไปก็เกือบ กิโลได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเขาทำ ประปานะฮะคือประปา ใช้แรงดันนะครับของ หมู่บ้านเขานะครับ เพื่อที่จะไปใช้การเกษตรนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำนี่สวยใสมากอะสวยแบบ ใสแบบ ใสจริงๆเลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาเที่ยวน้ำตกบ้านดุงนะผมแนะนำเลยนะครับ ว่าลองมาให้ได้นะสักครั้งหนึ่งนะฮะ อยากให้ลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเสียงบรรยากาศของน้ำน้ำตกนะฮะ ใหญ่มากจริง